นะคะ น้องปลายฟ้า น้องสุพนิดาสายแก้วนะคะ น้องพิโชนะคะ น้องธัญญานุชแก่นแก้ว น้องชมพู่ น้องธันวรัตน์กเกศรนะคะ น้องเพนน้องทวันรัตน์แดงงาม น้องพีท น้องนิจาพัฒน์หมูติด น้องน้ำ น้องนัฐการหลิ่มมณี น้องหมิงหมิง น้องประภัสสรลิ่มสืบเชื้อ น้องซิตี้ น้องสุภพัฒน์นะคะพิทักษ์นิตินันท์น้องอูลี่ น้องบุญชิตากบินการน้องแอมแฟร์ น้องขวัญจิราพันวงศ์น้องชมพู่ คนไหนคะน้องชมพู่ น้องจิราธิดาแซ่ตันน้องหนูดี น้องศิวาพรสุขสำราญน้องเจเจ และคนสุดท้ายนะคะ น้องจิรพัฒน์ชุมนวลน้องจูเนียร์คนไหนคะน้องจูเนียร์ ขอเชิญชมได้เลยค่ะตั้งแต่ห่างหน่อยถอยนิดจากน้องโรงเรียนอนุบาลกาญจนวิทยานะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
ไม่ตีสักเดียวหรอกนะ นี่ก่อนทำตรงไหนอ่ะ ไม่มันใหญ่แม่กันเลยมันบอกจริงๆ ว่ามันชนกัน
ย้ายไปเลย
กันนี่เป็นไม่ชน
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ทำตีลูกเตอ ทำเป็นทำเปอ ทำเป็นเธอ มาแต่
ไอ้นี่ไม่เอาของ
ไอ้ยุ่งยากเยอะแยะ น้องตัวมันเก่า เราขี้เกียจมาแกะ กระทือไม่อือไม่แอะเลิกแลทำเซเอาเสน่ห์มาแตะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ทำตาหวาน จ้องมองล่วงล้ำคิดจะมองเท่าแล ทำมือทำไม บอกไปแบะแบะ ชักชวนชมกลง ตกยุงเปาะแปะที่แรกก็ยังนั่งห่างเราแหละแล้วแกะหอมก็เอามือกอดลืมแกะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ ทำตาหวาน จ้องมองล่วงล้ำคิดจะมองเท่าแล ทำมือทำไม บอกไปแบะแบะ ชักชวนชมกลง ตกยุงเปาะแปะที่แรกก็ยังนั่งห่างเราแหละแล้วแกะหอมก็เอามือกอดลืมแกะ ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งค่ะนะคะห่างหน่อยถอยนิดจากน้องอนุบาลกาญจนวัฒน์นะคะ
แต่กว่านี้มันกลาใช่ต้องกลัวต้องโลกปากแล้วที
รับของรางวัลก่อนนะคะ รับของรางวัลก่อนค่ะนะคะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ เตรียมคำขวัญไว้ด้วยนะคะคำขวัญวันเด็กปีนี้นายกรัฐมนตรีให้ไว้ว่าอย่างไรนะคะ และนายกรัฐมนตรีของเราชื่ออะไร นะคะ ทุกที่เขาจะถามกันเพราะฉะนั้นเป็นคำถามฮิตๆกันนะคะให้น้องต้องจำนะคะ อันนี้คือชุดที่2นะคะต่อไปชุดที่3เลยนะคะ
ได้